สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมรีวิวเหรียญ กันต่อไปนะครับ เป็นการชมรีวิวเหรียญนะครับ รีวิวเหรียญเป็นเหรียญที่เราเคยใช้จ่ายกัน ใน อดีตแล้วก็ในปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตนี่จะไม่ค่อยจะเจอแล้วครับเพราะเหรียญรัชกาลที่ 9 อนาคตก็จะไม่ค่อยจะเห็นกันแล้วนะครับ ก็จะเก็บกลับหมดแล้วครับ แล้วก็อาจจะไม่เจอเหรียญประเภทนี้อีกแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆนักสะสมท่านไหนก็อยากจะสะสมก็รีบหาสะสมนะครับสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้เหรียญรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญ ทองเหลืองนะครับทองเหลืองนะครับ เป็นผสมทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญในปีพศที่ 2534 นะครับ เป็นเหรียญในปีพศ 2534 สำหรับเหรียญนี้นะครับ ปีพศ 2534 นี่ก็ อยู่ในอันดับ ท็อป 10 เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็เป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็น รูปรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ เส้นผ่านศูนย์กลางของเขาก็ประมาณครับ16 มิลนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 1.9 กรัมนะครับ ลักษณะของขอบเหรียญก็เป็นขอบฟันเฟืองนะครับ ขอบฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองนะครับโดยรอบนะครับฟันเฟืองโดยรอบนะครับ ส่วนด้านหลังก็ เป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ แล้วก็วัด มหาธาตุวรวิหารนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของหลานของเหรียญ25 สตางค์นะครับ ปีพศ 2534 นะครับ ที่บอกว่าติดอันดับท็อป 10 ก็เขาอยู่ในอันดับที่ 8 นะครับ เขาอยู่อันดับที่ 8 นะครับ ติดอันดับที่ 8 ของเหรียญผลิตน้อยนะครับของเหรียญผลิตน้อยนะครับ ผลิตน้อยหายาก ก็คงจะยากไม่ยากมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น10 ล้านนะครับ เหรียญเป็น10 ล้านเหรียญ10 ล้านเหรียญไม่ใช่ว่าเป็นหมื่นหรือว่าเป็น20,000นะครับ เป็นหมื่นก็จะยากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นหลัก10 ล้านนะครับ อยู่อันดับที่ 8 นะครับ อยู่อันดับที่ 8 นะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2534 นะครับ ด้านหลังก็จะมีข้อความว่า ประเทศไทยนะครับ แล้วก็พศของปีที่ผลิตนะครับ นี่คือพศปีที่ผลิตนะครับ แล้วก็ตรงล่างด้านล่างก็เป็นตัวเลขบอกราคาของเหรียญนะครับ25 สตางค์นะครับ ทั้งเลข ไทย แล้วก็เลขอาราบิกนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ส่วนจำนวนการผลิตของปีพศ 2534 เนี่ยครับเขาอยู่ที่ประมาณ45 ล้านนะครับ 45,496,380 เหรียญนะครับ 45,496,380 เหรียญทั้งหมดจำนวนการผลิตของเหรียญปีพศ 2534 ที่อยู่อันดับที่ 8 นะครับ เหรียญที่เป็นเหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านการใช้งานก็เขาตีราคาไว้ให้พี่ประมาณสัก30 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ราคาก็อันนี้ราคาตอนนี้ตัวนี้สุดราคาจะนานมากเลยครับ30 บาทต่อเหรียญนะครับแต่อดีต ในอดีตนะครับตอนปัจจุบันนี่ก็ไม่ทราบว่าจะขึ้นหรือลงเท่าไหร่นะครับก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าขึ้นลงนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับอย่างในมือผมนี่นะครับ ราคาก็ไม่น่าจะถึง3 บาท 5 บาทนะครับเพราะว่าเหรียญผ่านการใช้งานราคามันไม่มีแล้วครับเพราะว่ามันผ่านการใช้งานแล้วมีรอยขีดข่วนหรือว่ามันมีรอยสึกของการใช้งานก็ราคาก็จะตกออกไปนะครับ นักสะสมส่วนมากก็จะเล่นกันในเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเป็นเหรียญใหม่ๆเหรียญ UNC ที่บอกราคา30 บาทนะประมาณนั้นนะครับเป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานจะใหม่มากนะครับใหม่มากเหมือนกับเราเคยเห็นตามธนาคารอย่างเงี้ยแต่บางอันของธนาคารก็ผ่านการใช้งานแล้วคือผ่านออกมาการจับถูกการจับถือว่าเปลี่ยนมือไปแล้วก็ มีการ ผ่านการใช้งานแล้วนะครับเพราะว่าแต่สภาพยังใหม่อยู่ก็ ผ่านการใช้งานจะมีสภาพใหม่หรือไม่ใหม่อันนี้รู้กันได้นะครับว่า ราคาจะต่างกันนะครับผ่านการใช้งานมันมีหลายอย่างให้ดูนะครับ ผ่านการใช้งานที่มันสึกหรอมากหรือปานกลางหรือยังสวยอยู่หรือว่าขอบยังดีตัวหนังสือยังคมอยู่หรือว่ายังเงาวับอยู่เหมือนไม่ผ่านการใช้งานก็ราคาแตกต่างกันนะครับไม่ใช่ราคาเดียวกันหมดแต่ไม่ผ่านการใช้งานจะราคาเดียวกันหมดนะครับ อันนี้มารีวิวนะครับเอามารีวิวเอามาเรียนรู้ให้ชมกันนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเอามาดูด้วยกันมาเรียนรู้ด้วยกันว่าเหรียญปีนี้พศนี้เขาอยู่อันดับติดอันดับหรือเปล่าแล้วก็ มีจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับอันนี้ครับสำหรับอันนี้ปีพศ2534นะครับอันดับที่8นะครับ 45,996,380 เหรียญนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ